สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราจะเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับหรือว่าการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับเป็นคลิปที่3แล้วนะครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยจะนิยามเรื่องความเร่งนะครับปกติเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าถ้าวัตถุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเนาะมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวัตถุเกิดตำแหน่งเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดอัตราเร็วอะไรแบบนั้นเนาะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า อัตราเร็วหรือความเร็วของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเช่นรถที่วิ่งเร็วขึ้นหรือว่ารถเจอไฟเหลืองแล้วก็ต่อด้วยไฟแดงก็จะเบรกถูกไหมครับความเร็วก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเร็วเปลี่ยนนะครับมันก็จะเกิดความเร่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนิยามของความเร่งก็คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในหนึ่งหน่วยเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ให้ทราบทันทีเลยว่าถ้าความเร็วเปลี่ยนก็คือจะเกิดความเร่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเร็วที่เปลี่ยนในทางที่มันช้าลงเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าความหน่วงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร่งเนี่ยคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปเทียบเวลานะครับหรือว่าถ้าเขียนเป็นสมการแล้วเนี่ยมันก็คือ a นะครับ a นี่ก็คือความเร่งนะครับย่อมาจากเนี่ยครับ acceleration นะครับส่วน v ลบ u เนี่ยคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆแล้วควรจะเขียน delta v หาร delta t นะครับแต่ว่าเด็กๆส่วนใหญ่ชอบจำเป็นรูปนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย v เนี่ย v ตัวนี้เนี่ยคือความเร็วตอนหลังนะครับ u นี่คือความเร็วตอนแรก ส่วน t เนี่ยก็คือ time นะครับ ก็คือช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า มันก็คือ delta v ส่วน delta t นะครับ หรือว่าพูดภาษาไทยก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันเป็นการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับ มันเป็นเวกเตอร์ 2 อันมาลบกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยความเร่งก็จะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ โดยที่หน่วยนะครับ ข้างบนเนี่ยหน่วยเป็นเมตรต่อวิเนาะ ข้างล่างหน่วยเป็นวินาที พอหารกันแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นเมตรต่อวิกำลังสองนะครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสองหรือว่าเมตร per sec square นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันแบบง่ายๆเนี่ย สมมุติว่าอย่างเราดูตัวอย่างข้อข้างล่างเนี่ยครับถ้าเกิดว่ารถของเรานะครับเคลื่อนที่อย่างหยุดนิ่งเนาะ คือเดิมทีเขาหยุดนิ่งถูกไหมครับ แสดงว่าความเร็วตอนแรกเนี่ยเป็น0แล้วเขาบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไป4วิเนี่ยความเร็วมันกลายเป็น8เมตรต่อวินะครับ เพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราไม่ใช้สูตรคำนวณเนาะเราก็จะเห็นว่าถ้ามันผ่านไปทุก1วินาทีเนี่ยความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นวินาทีละ2เมตรต่อวิถูกไหมครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยความเร่งก็คือ2เมตรต่อวินาทีกำลังสองก็หมายความว่าทุก1วินาทีที่ผ่านไปเนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้น2เมตรต่อวินาทีนะครับโอเคไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้สมการใช้สูตรมาคิดก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้ก็ใช้ได้ก็คืออย่างข้อนี้เนี่ยความเร็วเริ่มต้นคือ u เนี่ยเป็น0เนาะความเร็วสุดท้ายคือ8ส่วนเวลาเนี่ย4วินะครับเพราะนั้นเนี่ย8ลบ0หาร4ก็จะได้2นะครับก็จะตอบเท่ากันแต่ว่าอันนี้เอาความเข้าใจในนิยามมันก่อนนะครับก็คือ2เมตรต่อวิกำลังสองเนี่ยก็คือหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไปทุก1วินาทีความเร็วจะเพิ่มขึ้นวินาทีละ2เมตรต่อวินะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นโจทย์ปัญหาอะไรแบบนี้ก็คือคิดในใจได้ถูกไหมครับเพราะตอนแรกเนี่ยความเร็วเป็น0ตอนหลังกลายเป็น8โดยใช้เวลา4วิเพราะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า ทุก1วินาทีความเร็วมันเพิ่มวินาทีละ2แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากเพราะนั้นเราสามารถใช้อะไรความเข้าใจของนิยามมันก็คิดในใจได้นะครับทีนี้มาดูตัวอย่างข้อนี้นะครับเป็นโจทย์โอเน็ตเก่านะครับเขาบอกว่ารถยนต์คันหนึ่งเนี่ยกำลังเคลื่อนที่บนเส้นถนนตรงนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงกำหนดให้ทิศการจัดไปข้างหน้าเนี่ยเป็นบวกนะครับเคลื่อนที่ถอยหลังก็จะเป็นลบก็คือหมายความว่ากำหนดแกนให้ว่าข้างหน้าที่เป็นบวกข้างหลังที่เป็นลบนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าความเร็วรถยนต์คันนี้มีความเร็วเป็นลบนะครับแต่ความเร่งเป็นบวกเนี่ยสภาพเคลื่อนที่เป็นยังไงก็คือเขาบอกว่าความเร็วเป็นลบปกติเนี่ยอันนี้เขากำหนดแกนใช่ไหมครับว่าการจัดข้างหน้าเป็นบวกหลังเป็นลบเพราะว่าปกติเนี่ยการจัดไปทางไหนความเร็วไปทางนั้นหรือพูดอย่างหนึ่งก็คือถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางไหนความเร็วก็ไปทางนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยในเมื่อเขาบอกว่ารถยนต์คันนี้มีความเร็วเป็นลบแสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปทางลบนะครับซึ่งเขาบอกกำหนดแต่ตอนแรกว่าลบอ่ะก็คือมันไปข้างหลังก็แสดงว่ามันน่าจะกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหลังนะครับลองอธิบายทีนะครับก็คือกำหนดแกนว่าโจทย์ในกำหนดแกนว่าบวกไปข้างหน้าลบไปข้างหลังดังนั้นเนี่ยถ้ารถยนต์คันนี้เนี่ยมีความเร็วไปข้างหลังก็แสดงว่ารถยนต์มันกำลังเคลื่อนที่ถอยหลังถูกไหมครับในขณะที่ความเร่งเนี่ยเป็นค่าบวกปกติถ้าความเร็วกับความเร่งไปทางเดียวกันแล้วเนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าความเร็วกับความเร่งสวนทางกันความเร็วจะน้อยลงนะครับอันนี้เนี่ยเราไม่ได้รู้จากการที่จำมาเนาะคือเหมือนกับว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนสายวิทย์จะเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้ได้เพราะอะไรคือมันอาจจะคิดได้ในแง่ที่ว่าถ้าความเร่งไปทางเดียวความเร็วเนาะเวลาผ่านไปอะครับไอความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นในกรณีที่แบบเวกเตอร์ความเร็วมันถูกบวกเพิ่มถูกเสริมไปเรื่อยๆเพราะว่าความเร่งไปทางเดียวความเร็วถูกไหมครับแต่ถ้าไอความเร่งเนี่ยมันสวนทางความเร็วแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปทุกวินาทีเนี่ยไอความเร่งเนี่ยมันพอดีมันสวนทางเนาะไอความเร็วมันก็เลยไปหักล้างกับความเร็วเดิมมันก็กลายเป็นความเร็วน้อยลงนะครับอันนี้เป็นในเหตุผลที่มันทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนสายศิลป์เนี่ยอาจจะงงๆหน่อยแต่บางทีนักเรียนก็จะจำมันก็บางทีก็จำไปเลย ว่าความเร็วกับความเร่งที่ทางเดียวกันก็คือความเร็วเพิ่มนะครับแต่ถ้าความเร็วกับความเร่งเนี่ยสวนทางกันก็ความเร็วลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าความเร็วเนี่ยมีค่าเป็นลบแสดงว่ามันกำลังถอยหลังแต่ว่าความเร่งเนี่ยมีค่าเป็นบวกแต่ว่ามันสวนทางกันเนาะก็แสดงว่ารถยนต์คันนี้ครับมันถอยหลังแบบความเร็วน้อยลงหรือถอยหลังแบบชะลอนั่นเองชะลอความเร็วหรือว่ากำลังเบรกอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็คือตอบข้อ3นะครับก็คือกำลังเล่นถอยหลังแต่ว่าการเหยียบเบรกเพื่อให้รถเนี่ยมีความเร็วน้อยลงหรือว่าช้าลงนะครับทีนี้เราลองมาเช็คดูข้ออื่นนะครับเขาบอกว่าให้ข้อ1เนี่ยตัวเลือกข้อ1นะครับเขาบอกว่ารถกำลังเล่นไปข้างหน้าก็แสดงว่าความเร็วเนี่ยเป็นบวกนะครับแต่ว่าเหยียบเบรกเนี่ยให้เคลื่อนที่ช้าลงก็แสดงว่าความเร่งสวนทางกับความเร็วนะครับแสดงว่าความเร่งจะเป็นค่าเป็นลบนะครับนักเรียนลองเช็คดูว่าตัวเองดูทิศแล้วงงหรือเปล่านะครับเข้าใจถูกไหมอะไรเงี้ยนะมาดูตัวเลือกข้อ2นะครับเขาบอกว่ารถกำลังเล่นไปข้างหน้าก็แสดงว่าความเร็วเนี่ยเป็นบวกเนาะคือไปข้างหน้าแล้วก็เหยียบคันเร่งให้รถเคลื่อนที่เร็วขึ้นแสดงว่าความเร่งเนี่ยทิศทางเดียวกับความเร็วนะครับแสดงว่าความเร่งก็ไปทางบวกหรือไปข้างหน้าเช่นเดียวกันนะครับลองดูนะครับว่าตัวเองเข้าใจหรือเปล่าถ้าเกิดว่างงๆก็กด pause ไว้ก่อนแล้วก็ย้อนไปดูหรือว่าลองดูว่าตัวเองเข้าใจหรือเปล่านะดูข้อ4นะครับกำลังเล่นถอยหลังก็แสดงว่าความเร็วไปข้างหลังเนาะก็คือมีทิศเป็นลบนะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งเพื่อให้รถถอยหลังเร็วขึ้นก็แสดงว่าความเร็วกับความเร่งเนี่ยไปทางเดียวกันนะครับแสดงว่าความเร่งก็ไปทางทิศลบถอย ไปข้างหลังเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากเราเนี่ยลองดูว่าตัวเองเข้าใจหรือเปล่านะ ทีนี้มาดูโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า sport car คันหนึ่งเนี่ยก็คือเร่งคืออาจจะเร่งเครื่องนะครับ ก็คือ accelerate เนี่ยเร่งจาก rest ก็คืออยู่นิ่งนะครับ ไปสู่ความเร็ว 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในเวลา 6.2 วินาทีเนาะเขาให้หาความเร่งเฉลี่ยนะครับ ในหน่วยเมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะ ทีนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็คือใช้เราอาจจะใช้สูตรก็ได้นะครับ นิยามของความเร่งนะครับ ก็คือ a เท่ากับ delta v ส่วน delta t หรือว่า a เท่ากับ v ลบ u ส่วน t นะครับ ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาให้ตอบในหน่วยเมตร per sec square เนาะ เมตรต่อวิกำลังสองแล้วนั้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวิก่อนนะครับ ซึ่งวิธีเปลี่ยนหน่วยนี้ง่ายมากก็คือถ้านักเรียนดูคลิปก่อนๆมาแล้วจะทำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนหน่วยความเร็วตรงนี้ซะนะครับ เป็นเมตรต่อวิ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าความเร็วเริ่มต้นเป็นศูนย์ถูกไหมครับเพราะเขาบอกว่าคือเร่งจากหยุดนิ่งก็คือเพราะนั้นเนี่ย u เป็นศูนย์ส่วน v ก็คือค่านี้ที่เราก็แปลงหน่วยเป็นเมตรต่อวิ ส่วนเวลาก็ 6.2 นะครับ เราลองคำนวณดูเนาะว่าเราได้ตรงกับเฉลยหรือเปล่านะครับ ก็ใช้นิยามของความเร่งมาคำนวณนะครับตามสูตรนั้นนะครับ หรือว่าเราจะคิดในใจก็ได้จริงๆแล้ว แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนหน่วยตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเรารู้นิยามของอัตราเร็วเฉลี่ยเนาะ ก็คือเอาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในช่วงเวลาที่สนใจนะครับ หารช่วงเวลาที่เคลื่อนที่นะครับ ก็คือ v เท่ากับส่วน t นะครับ มันเป็นปริมาณสเกลาเนาะ ทั้งอัตราเร็วทั้งระยะทางเนาะ ส่วนความเร็วเฉลี่ยเนี่ยก็คือเอาการจัดหารเวลาเนาะ เวลาเขียนก็คือเขียนเป็นมีเครื่องหมายเวกเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือนิยามของความเร่งนะครับ เป็นความเร่งเฉลี่ยนะ ก็คือเฉลี่ยทั้งช่วง ก็คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาที่สนใจนะครับ หารด้วยช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงความเร็วนั้นนะครับ ซึ่งเขียนเป็นสมการแล้วเนี่ยก็คือ a เท่ากับ delta v หาร delta t นะครับ แต่ในที่นี้ก็คือเขียน v ลบ u ส่วน t ไปเลยก็ไม่ก็พอได้อยู่นะครับ เพราะเด็กๆชอบจำรูปนี้เนาะ แต่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันมีตัวส่วนอะไรแบบนี้เราก็ย้ายข้างนะครับ ซึ่งย้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น v เท่ากับ u บวก at นะครับเด็กๆบางคนก็จะชอบจำรูปนี้มากกว่า แต่จริงๆแล้วมันก็มาจากนิยามของความเร่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เนื้อหาบางส่วนก็เอามาจากหนังสือเรียนสสวทนะครับ แล้วก็โจทย์ภาษาอังกฤษก็เอามาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ